ขายที่ดินวิวท้องทุ่ง ใกล้แหล่งชุมชนและติดริมคลอง สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาชมที่ดินไผ่รอบ ตั้งอยู่ที่ตำบลไผ่รอบอำเภอโพธิ์ประทับช้างจังหวัดพิจิตร มีทั้งหมด 2 แปลง แปลงแรกมีเนื้อที่ 7 ไร่ 1 งาน 44 ตารางวา ทางทิศเหนือจะมีหน้ากว้างติดถนน 255 เมตร ทิศใต้ 314 เมตร ทิศตะวันออก 69 เมตร และทิศตะวันตก 121 เมตร ภายในแปลงแรกจะมีถนนตัดผ่านให้เข้าไปยังแปลงที่ 2 และจะมีคลองกั้นระหว่างทั้งสองแปลง ส่วนแปลงที่ 2 จะมีเนื้อที่ 4 ไร่ 2 งาน 97 ตารางวา ทางทิศตะวันตกจะมีหน้ากว้างติดถนน 64 เมตร ทิศใต้ 183 เมตร ทิศตะวันออก 11 เมตร และทิศเหนือ 167 เมตร แปลงที่ดินทั้งสองแปลงจะอยู่ติดกัน และคลองน้ำก็มีขนาดค่อนข้างกว้าง สถานที่ใกล้เคียงแปลงที่ดิน ทางทิศตะวันออกแปลงที่ดินจะอยู่ห่างจากโรงเรียนวัดสปทุม 2.4 กิโลเมตร ห่างจากวัดสปทุม 2.6 กิโลเมตร ห่างจากวัดโรงวัวพิจิตร 4.3 กิโลเมตร ทางด้านทิศเหนือ แปลงที่ดินจะอยู่ห่างจากเซเว่นสาขาไผ่รอบ 3.3 กิโลเมตร ซึ่งจะอยู่ติดกับถนนหมายเลข 1276 ห่างจากวัดไผ่รอบและโรงเรียนวัดไผ่รอบ 3.9 กิโลเมตร ห่างจากวัดหนองหลวงและโรงเรียนวัดหนองหลวง 4 กิโลเมตร ภายในที่ดินแปลงแรกจะมีต้นไม้ มีหญ้าขึ้นค่อนข้างรก ส่วนแปลงที่ 2 จะไม่รกมาก ด้านหน้าแปลงจะมีป้ายประกาศขายติดอยู่ทั้งสองแปลง และบริเวณโดยรอบจะเป็นทุ่งนา ที่ดินวิวท้องทุ่งมีจำนวนทั้งหมด 2 แปลง ติดถนนติดคลอง ใกล้แหล่งชุมชน รอให้คุณมาเป็นเจ้าของแล้วตอนนี้ หากท่านใดสนใจ ติดต่อฝ่ายขายกับทางเราได้ที่เบอร์ 0623941698 หรือ 0625416224 รีบจองเลย